รอ
รอรอหน่อย
หัดรอมั่งดิ เอ็งเล่นภาคอะไรมึงดูดิ
ภาคอะไร
ภาคเดิมที่เราเล่นกัน
เนี่ยถ้าขึ้นสีเขียวก็เล่นได้ใช่ไหม
เล่นได้
เอาล่ะ ตอนนี้
เอ้ยไม่เกี่ยวนะถ้าเกิดมันขึ้นสีเขียวบางอันก็เล่นไม่ได้
กลัวเข้ามาอ๋อกลัว
แบบเต็มนี่หว่า
ไปยังไม่จบเลยเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวย้ายกูได้คิวบี้ก่อน
ตกน้ำหลางแล้ว
ดูที่กูได้แล้วสามดาวตอนเช้าสามดาว
กูก็สามดาวมึงดูกูไม่มีสักตัว
คิว คิว
คิว
ไปเรา ตอนนี้เราจะไปตรงลาวานะเว้ย
แบ็คโรตอบโต้เดี๋ยวแบ็คโรตอบโต้เป็นอย่างสวยแบ็คโร
ไป ตรงลาวาตรงลาวามอนไปตามมา ตามมา ตามมา
มึงอะ
แบ็คโรอยู่
ตามมา ตามมา ตามมา
บอกแล้วเป็น
สูตรแบ็คกาย
อะไรใครจะแบ็คไ
แต่โซแบ็กเออโซแบ็กไกลเหรอ
ฆ่ามันซะ ฆ่ามัน
ฆ่าใคร
จงฆ่ามัน
ฆ่าใครอย่าฆ่ากูนะ เดี๋ยวหนูจะฟ้องแม่
ขี้เกียจตีมังกร
กูกูตีไปสิบกว่าตัวแล้วตอนเช้า
ฆ่ามัน
ฉันไม่เคยได้ของ
จงฆ่ามันให้ตาย
ฆ่าใครฆ่าไอซี่เหรอ
ใช่
นี่นี่คือวิ
อ้าว
นี่คือวิธีการแบบนี้เคียคือกูได้ครบสามสิบปุ๊บกูก็เอาไปเปิดอย่างเงี้ยมอนดู
เราได้เตรียมทีเอ็นทีไว้ในบ้านคุณแล้ว
เฮ้ย
นะ
เคลียร์มากได้สามสิบปุ๊บ
คุณต้องระวังให้ดีที
พวกของมังกรหยิบมังกรที่ข้าได้สามสิบปุ๊บข้าก็ไปแลกไอ้เนี่ยอุปกรณ์สี่
เอ็นทีเราจะไประเบิดบ้านคุณแล้ว
เฮ้ยพี่วัวหายไปไหนวะ
เอาล็อกผ้ามาอัพเฉย ไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยพี่วัวกับพี่แกะ ไอ้แกะฮะไอ้แกะอยู่แต่วัวหายเว้ย
แล้ว
พี่วัว เออมันไม่ได้เซฟไปไง
อ๋อ
อัพหนีได้
งั้นกูยังตกที่เดิม
มัน
เออ
เข้าไปแล้วนะ
แต่ดูบ้านกูยังเหมือนเดิมเลยเนี่ย
ข้าจะย้ายถิ่นฐานแล้ว
หมอนแบบมือขยัน
เดี๋ยวอ๋อ
เฮ้ย เอื้อ
ตายเปล่า
ฉันขอสัญญา
ไม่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 
ถึงว่าเองตายจะได้เก็บของ
สัตว์
เคลียร์มาก
ฉันขอสัญ
หมอน
อ้า
หมอนเราจะสุ่มได้ดีป่าวะ
ไม่สุ่มอย่าสุ่มเลย
อย่าสุ่มเลยสุ่มฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มันนี่
อย่าสุ่ม
เฮ้ยของสวิตไนท์มาอีกแล้ว
อะไร
เฮ้ย
สุ่มเลยเนาะ
สุ่มเลยสุ่มเลย
สุ่ม สุ่มอะไรวะ
เผื่อได้ของดีแบบข้า
อัญมณี
ยี่ห้ายี่ห้าสี่เป็นไหนอ่ะ
เออ
อืมเผื่อได้ของดีแบบข้า
ได้หก
หรือว่า อ๋อ สุ่มมันยังไม่มีเหรอ
เออ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ตีหนึ่งหกดาวยี่สิบห้ารูบี้
เท่าไหร่ โอ้ น่าสนใจแต่ข้าจะเก็บตังค์แล้วไปซื้อนี่ดีกว่า
ซื้อคอสตูม
ได้ของได้ของดีโคตรดีดี
ใช่
กูอะได้ดี
อุ้ยเจ้าทำเย็นแม่
เย็ดเอ้ยเอ็งเอ็งมึงมึงชั่วมากเลยว่ะแดน
เย็ดแม่
ไอสัตว์
เออทำไมไอ้แดนชั่ว
ไม่ชอบ
ไปคุยกับขี้ไป
อย่างนี้วะ
มันว่ามึงอะ
เฮ้ย
อ้าวแดนบัค
อะไร
มีบวกสองอัน
ดีแล้ว หรือมึงจะให้กู
อุ้ยเจอหาดเต็มเลยว่ะแดน
ไม่ให้
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มันเกิดบักอะไรมอนดูภาษาไทยที่กูกดปุ๊บ
อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนกันวะยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยอ่ะ
ภาษาเกาหลีมันเกิดเหี้ยอะไร
ย่า วัน
อยู่ตรงไหนวะ
เราจะสร้างตรงนี้เป็นบ้านของเรา บ้านอีกบ้านหนึ่งบ้านที่เราจะต้องไม่ใช่ที่บ้านดิมันแบบว่าเป็น
แต่คุณ อ้าวพวกมึงอยู่ไหนกันน่ะกูอยู่คนเดียวดิ
โอ้ กูอยู่อีกเกาะหนึ่งมอนเห็นกูเปล่า
แป๊บนะขอกดไอ้นี่ก่อน
ไม่ไม่ กูจะอยู่ที่บ้าน
โอเค
เราเรามีเสบียงพอสลับอยู่ได้สองสามวัน
ใช่ สบายเลยตอนนี้
เอ้ยปิดเพลงเหี้ยกูเสียใจไม่ได้
เออ
เอ้ยปิดเพลงนี่กูเสียใจไม่ไหน กูบอกแล้วนะ
เอ้ย เออ เอาตรงนี้เป็น
กูบอกแล้วนะ
ทำไม
ต้องหาที่ชาร์จแบตละ
ทำไมอ่ะ
แบตจะหมดแล้วเนี่ย
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหลือห้าเนี่ย
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่แบตกูอ่ะมึงก็เล่นเนี่ย
อ้าว
แป๊บนึงเนี่ยหาที่ชาร์จให้ก่อนนะ
เออ ทางนี้เป็นทางเข้าของเราเราจะสร้างทางเข้าให้
เดี๋ยวข้าสร้างทางเออตรงนี้ก็ มีอะไรให้สร้างไม่มี
เปล่ากูจะทำเป็นทางเชื่อมต่อจากเกาะนี้ไปเกาะนู้นเว้ย ว่าดูจาก ดูจากไอ้ดีแล้วน่าจะแบบว่า เราน่าจะอัพเกาะเกาะทุกเกาะเนี่ยควรเป็นของเรานะเว้ย
ขุดแร่ทรัพยากรก่อน
นี่ดิพี่เดโลขับ skill กูชอบเอาเดโลไว้หลังกูชอบ damage แรง
เนี่ย
แรงแรง
กูจะปั้นเดโลพอดีเลย
หรือมันแรงจริงไม่ใช่แดงจริง damage
มันแรงจริงมันแรงจริง
ก็บอกก็อย่างที่ข้าบอกไงว่าของเขาดีจริง
ไอ้แดง ถามว่าตอนเช้าเห็นเป็นหมื่น skill ล่าง
มันมีตัวช่วยเปล่า
มีไง แต่เข้าไว้หลังได้
ตัวช่วยยังหมื่นเลย และเดโลมันเท่าไหร่
สามสอง
นั่นไง
เฮ้ยสามสิบก็โหแต่ว่าสามสองกู
เป็นไง
ตัวก่อนนะแป๊บนึง
ไม่ได้ใส่ของอะไรดีนะถ่ายหมอนดู
ขอบูทขอบูทก่อน
ถ้าหมอนก็ได้หมอนเลยสามสองถ้าก็ไม่ใส่ของอะไรดีสักอย่าง
หมอไปไหน
บูทเพิ่มแป๊บ
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปเล่นเรื่องแป๊บนึง ตีเช็คหัว
ตามมาได้ ตามมาได้
โอเคแล้วดักมาได้ก็คุณจะรู้นะว่ามึงอยู่ไหน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอยู่ใกล้อยู่ใกล้กันอยู่
มึงเดี๋ยวกูไป เดี๋ยวกูไปรับ
แป๊บนึงตีอุ้ยแบกรถแรงซะด้วย มันรู้สึก
เฮ้ยยา
เออ มันมีแบ็คโรดอเวกยังวะ
ยังโอ้ย ดูดิขนาดติดบล็อกนะ ติดบล็อก
กูติดบล็อกเหมือนกันเนี่ย
บล็อก
มึงอย่ามาพูดว่าขนาดติดบล็อกอะกูติดบล็อกอยู่ชิบหาย
เดินชนหัวอะไรเงี้ยเนี่ย
เล่นแมคคาร์ฟแล้วพูดถึงเซเว่นไนท์คืออะไร
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเดินชน
โง่ไอ้โง่
เอ้ยเอ้ยถ้าเกิดมีเดโลนี่คือเซอินเราก็ไม่ต้องมาตีเลย
ฮะ
ในดัน
นะครับ
ไม่ทำ
ยาก
มันยากอะเออ
เฮ้ยจริงอะเด damage มันถึงไง เดี๋ยวเราจะลองเอาออกแทนเซอินดิ
ถ้าว่าเอาตัวเองไปอยู่ด้วย
ให้เซอินมันตายไว้เพราะเพราะเลือดมันน้อยไงแล้วมันจะโดนที่โดนตี
เซอินไม่ตายไว้นะทำไมด่าเซอินฉันอย่างงี้ทำไมอ่ะทำไมล่ะ
แม่งมึงโดนแบงค์แล้วกูยิงกูทีเดียวมึงก็ดอกแล้วแต่เนอะ
โอ้ยถ้าถ้ามันตีไม่เข้าถ้าซีอิน buff มัน ป้องกัน damage จริงๆนะเว้ยรับรอง
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เอาเอ็กไง
รับรองอะซีอินตีแรงสุดแล้วอะ
ก็ตีแรงสุดดิ
ตัวตีแรงถ้ามันถ้ามันกันได้ก็โกงไปใช่ไหม
มันก็โกงเกิน
ไม่เดี๋ยวเรากูบอกซีอินว่า damage แม่งแรงเท่าเท่ากันเลยไอ้เหี้ย
จำเป็นเปล่าวะเดโลเอ้ย ไอ้นี่ซีอินคือเมียกู
จำเป็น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 
ซีอินคือเมียกู
อ้าวไม่ใช่เมียกูแล้วเหรอ
อะไรเมียมึงมิกุไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้ เออใช่ใช่หมอนในมีกูหมอนจะมาเปลี่ยนเรื่องโอ้โหไม่มีตัวหนังสือขึ้นมาหมอนนี่เปลี่ยนแบบยังไง
เอ้ย อะไรเพื่อน
กูจะไปฟ้องมิกุ
อะไรเพื่อน มิกุคือใครกัน
แหมอยู่วัดโอ้มิกุ
อะไรวะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ต้องมีราเชลไว้ช่วยได้ไหม
ลาไปไหนอะ
ลาหอย
ลาเฮ้ย
อะไรเดี๋ยว
หอยลา
หมอนแม่งพูดได้โดนใจหมอนสร้างตัวครับ
เราจะลอง จะลองดูว่ามันจะแรงไหมลองดู
ตัว
มาดู
อ่ะเออสร้างตรงนี้เป็นแบบว่า
ลองเอาดีลง มอน
เอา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 
มอนมอนมอนเอาแล้วมอน
เอาเอาตัวครับดิ
มอนมาดูดูดู
ตัวเองมีไม้สร้างตัวครับเปล่า
อุ้ยยังตาย
ไม่มี
ตามกูสร้างเอง
น่าติด กูได้ตัวตีกูได้ตัวตีดันใหม่แล้ว
เองมีเอสอยู่ด้วย
เดโลน
เอเอาเองเอาเอสออกดิ
เอาเอาเอา
อะไร
เองจะได้
เดโลนใช้แทนเซกีเลยเชื่อกู
เองเอาเอสออกไปดิเองจะได้เห็น damage ของมัน
เซอินจะตกกระป๋องแล้วเหรอ
เอาซีไม่ได้ตกกระป๋องแต่ว่าเดโลนเอามาใช้แทนเซกีนี่ไงสำหรับเดแบบเซกีที่ยังของ
แต่เอาจริงๆข้าว่าเซอีมันก็ตีแรงนะถ้ามีเอสตับทีเดียวเองยิงเข้ามามันก็ตายนะ
อ๋อเซอินที่แบบว่าเปาะเหรอ ที่เซอินมัน
ไอ้นี้นะจิ้มไปจิ้มไปจิ้มไป
จิ้ม
ก็ยังถือว่ายังแรง แบ็คโรสยิงไปไหม
ด่านนี้ไม่ต้องใช้ราเชลเขาก็ช่วยได้แล้ว
เราเราก็กูราเชลกูมันห้าดาว
มอนมอนเอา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 อีทให้กูหน่อยดิเอาอีทให้กูหน่อย
ห้าดาวเดี๋ยวมันจะตายแล้วมันจะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไง
ไม่กูไม่ใช้ราเชลแล้วไงอย่างที่กูบอก
เอ้ยไม่ต้องอะไม่ต้องอะเข้าไปแล้ว
กูใช้ตัวอื่นบ้าง แต่กูใช้ไอ้ตัวนี้ไปแต่เอาสิ่งอื่นตับมันอย่างเดียว
เออลืมไปเลยกูไม่มีตัวเล่นเทิร์นชิบหายแล้ว
เอสเอสเอ๊ะเองเองรอให้แบบออก skill ก่อน skill หนึ่งแล้วค่อยเด้ง turn ดิ
ไม่ไม่เอาละไม่กูอยู่ตัวเล่นเทิร์นกูนิโป้ลืมหยิบมาไอ้เหี้ยแล้วเอ็กก็ไปหวั่นแล้ว
อ้าวเล่นไปหวั่นเร็วจัง
โอ้มันโดนหงอกคงเผาทีเดียวไอ้
จะมืดแล้ว มอน ฮะ ไอซีไปหา เรียกว่าอะไรดี ฮะ
อุ้ยหงอกคงยังตายอ่ะแรงอ่ะ
เซ็งว่าหงอคงรุนแรง
เองเอา skill ลาเชลไปด้วยนี่หว่า
แต่ราเชลกูน่าจะไปว่ะแล้วแล้วเดโลนฮิตหมดแล้วแหละเอ้ยยังไม่หมดด้วยอีกฮิตนึง
ถ้าไม่ไม่ตายกูก็ไม่แปลก
ไม่เดโลนมันเสียเปรียบตรงนี้ถ้าเกิดแบบมันปรับแบบไม่ใช่ฮิตนะดีกว่า
ขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้อัดวันที่สิบแปด
สงสัยน่าจะไม่ผ่านเลยไอ้เหี้ย ตัวเร่งเพลิงไม่มี
แต่ลงวันที่
ไอ้แดน
สิบแปดขึ้นไป
แดนทำไมเสื้อเป็นอย่างเงี้ย
นะ มึงบ้าไง
มันก็ตาบอดด้านใช่เหรอตาบอดติดช็อตด้านใช่เหรอเอ้ย
เอ้ยกูสงสารเอ็ดกูนะเว้ย
ทำไม
แม่งทั้งตาบอด ทั้งอะไรวะทั้งโดนตาบอดทั้งโดนช็อต ใครมีหอยกรุณาไปขายหอยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขายของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
หวังว่ามีคนซื้อนะครับ
ขอให้มีคนซื้อนะ
เขามาขายที่ไหนวะ
ใจเย็นครับอ้าว
ปิดหาแม่
นี่เราตีหออยู่เอาเอาอัศวินสามหกดาว
มอนมอนมาเน่
อะไร
ช่วยกูตีหน่อย
ตีลีละ
โอ้ม
มอนนี่มอนนี่
เนี่ยมอนมอนเนี่ยมอนมึงตีแร่พวกนี้ไป
อุ้ยมอนเกือบตายอะติดบล็อกอะ
มอนมึงตีแร่พวกนี้ไป
แต่ถ้าเอง
แดน
หรือจะตีเข้าไปอะอะไร
นี่ขนาดกูยังไม่ได้ยืนเพื่อนเออทำไมมันมีสัตว์ตัวนะอ้าวเด้งเลยเด้งเลย
เรรูเอาไปช่วยน่าจะดีนะเว้ย
เฮ้ยหามอนดิสับแป๊บเดียวจะตายห่าขนาดติดบล็อกก็น่าติดบล็อกทั้ง damage
น่าจะผ่านด่านไอ้นี่ง่ายขึ้นนะเว้ย
ใช่ไงถ้าจะเอาตัวไปตลอดเลยแค่ใส่อินใส่อินนี่ไม่ไหว
แต่ถ้าไม่มีเอสเองก็ช่วยอะไรมันได้ไม่เยอะ ถ้าขาดเอสอะเดโร
ก็เออเป็นทีมทำ damage มันก็ปืนที่โถยที่ใส่อินหายไอเอสหายไม่ก็ไม่มีเลย
ทีมทีมกูนี่ไม่เอาเอสลง
ทีมอะไรดีสุดวะในการผจญภัย
ถ้าว่าต้องมีราเชลเข้าไปช่วยนะ
แล้วก็
ทีมอะไรอะทีมอะไร
ใช่ไงก็หมายถึงตอนนี้ต้องมีราเชลเข้าไปช่วยเพราะตอนนี้
และอารีนาอารีนาต้องทีมอะไร
อาริอาริน่านี่กูว่าเอาฝึกเอาฝึกกึ่งกึ่ง damage กึ่งกึ่ง
ไม่ไม่เกี่ยวทีมผิด
ตัวทีมนี้นะ
มันสับ
กูค่าเอาทีมกึ่ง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 แรง
มอนตีเลยเองเอาพวกบล็อกวางแล้วนะบล็อกอะไรก็ได้
เหี้ย
อืม
แพ้ไม่ไหว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องตีกลับบ้านเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อชุดเตโลลืมไปมอนลืม
เออเองจะซื้อจุดเดโลเหมือนข้าเลย
เฮ้ยเราจับมือเราเหมือนกัน
ค่าซื้อนี่คือ
แต่ข้าต้องรอข้าต้องรอ
แต่ข้าไม่ต้องรอเพราะเดี๋ยวมันก็ได้แล้วรูบี้
โซปาร์กูไม่พอแล้วไอ้นั่นยังไม่มีด้วย
เราเราจะต้องตีหอให้ถึงร้อยเจ็ดเพื่อรูบี้
รูบี้กูใกล้จะได้แล้วอารีนาปุ๊บได้เลย
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีคนผสมได้ลีโอบ่อยอย่างวะ ดูชื่อดิยิ่งกูไม่เห็นแต่ลีโอลีโอ
พี่โอ
ไอตัวนั่นไอเสือ
อ๋อ
กูเห็นได้บ่อยมากเลยที่กูอ่านเนี่ยเดโรนเพียบเลย
นึกว่า
นี่ตัวตัวที่เขาจะปั้นต่อไป
ไม่หลอกมันกูหลอก ซูบากิผสมกับลิปโป้
ดูดูของก็ใส่
ลอกแบบกูว่าลาซื้อเมื่อกี้ผสมกับลิปโป้
นี่แต่ดูขนาดว่าเดโลใส่ของแบบนี้นะ และดูขนาดใส่ของแค่นี้นะแล้วก็ดูดูอุปกรณ์ มีหกดาวบวกห้าเดี๋ยวส่วนที่เหลือก็ห้าดาว แต่ยังแรงถึงขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดที่ตอนมันปรับเนี่ย
จุว่าจะถึงเนี่ยโคตรนาน
แต่ว่ามันไม่สนพลังป้องกันด้วยเดโลเนี่ย skill ล่าง
ทำไมไม่สนอ่ะ สนเราบ้างดิ อย่าให้เราสนคนเดียว มันเหนื่อย
ไม่จะลองไปตีได้
อ่ะเพ้อเพ้อแล้วเพ้อแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดมีเจนี่กู
ทำไมอ่ะ
ว่าไอ้อะไรวะความประดับน่าจะง่ายขึ้นนะ
อุ้ยพัง ไก่อะเนี่ย อ้าว
เดี๋ยวซีเอาเวกมาปุ๊บเดี๋ยว skill ล่างไม่ก็ลดเพิ่ม cooldown
นั่นคุณดาวหรือว่าคุณดาว
มอนกลับบ้านก่อนไหมหรือว่าจะตีต่อไป
กลับบ้านแบบออกจากโรงเรียนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่แบบว่า
แหมจะพูดสกลับบ้านเรียนเล่น
กลับบ้านไปนอนกลับกลับไปนอนบ้านไหมอะไรเงี้ย
อ๋อตอนในแม่ค้าป่ะเหรอ
กลับไปนอนบ้านอ่ะ
อีที่ลืม
มึงได้กลับไปนอนบ้านไหม
ยึดเป็ดลืมลืมเอาสไปซ์มา
มึงยึดเป็ดเหรอ
มึงนี่ก็อะไรกันนักกันหนาเนี่ยมันทั้งยึดเป็ดทั้งยึดแม่
ค่ายหม่อนกันไหม
เอาวะล่ะมัน
มา
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ไส้มันตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แดน ลงมือเลย
อย่าอ้า
อ่า
หลุด
อุ้ยตกใจตกใจนึกว่าโดน skill เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นด้วยมัน
กูโดน skill มึงกูหลุดเลยบีบคอกูกดหลุดตรงนี้หลุดเลย
โอ้ย
ควงควง
ไอ้เชี่ย
ตาย ควง
อืม
ยิงไปเลย เกือบตายห่า
โอ้ย
กูอยากเห็นทีมมึงตอนไม่มีเอสอะกูอยากรู้ว่าเป็นยังไง
อยากเห็นใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อยากอยากเห็นอะคือแบบมึงมีตัวเพิ่ม
ช่วยด้วยกูจมน้
damage แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยอย่างอย่างตัว
ได้เดโลนเดโลไม่ได้เพิ่ม damage ทำให้แบบว่าฝ่ายแบบยังไงอ่ะ
มันเพิ่มด้วยดิ
มันไม่ได้เพิ่มถ้าเพิ่ม damage คือมันจะเป็นไอดีไอดีแค่ทำ
ำโอ้ย โอ้ย
ว่าทำให้ให้ฝ่ายโดนค่าความเสียหายแรงขึ้นแต่มันไม่ได้เพิ่มหรอก
งั้นตอนแรกมันเพิ่มไม่ใช่เหรอ
ใครมาตีอะไรวะเนี่ย
ตอนแรก
มันเปลี่ยนแล้วมันปรับแล้ว เดโลมันปรับแล้วแต่ว่ามันแรงขึ้นเฉพาะ skill ล่างแต่ส่วน buff มันก็ปรับมันก็เพิ่มขึ้นนิดเดียวแหละ
โอ้ย โอ้
มึงเจออะไร
อะไรวะ
มอนอยากเห็นใช่ไหมได้เดี๋ยว
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวจะแปะคลิกหนึ่งให้ดูแบบไม่มี
เอาเอาเอาเดโลออกด้วย
หมดแล้วใช่ไหมบอล
เอ้ยเอาเฉพาะไอดี
หมดแล้วใช่เปล่า
ฮะ
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่ก็จะเอาไอ้ลีนออกก็จะเอาเดโลนใส่
หมดแล้ว ไม่คือเอาเดโลใส่แต่เอ้ยเอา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 
เอาเดโลนใส่แต่เอาไอลีนออกจบ
เอาเอาเอาไอรีนอยู่แต่เดโลเอาลองเอาออก
ไม่เอาจะเอาเอสออกด้วย
ถ้าถ้าถ้าอยากเห็นทำเองทำ damage
ก็นี่ไงทั้งเอสทั้งไอลีนเอาออกเลยเอางอกคงมาใส่แทน
เออ
ถ้าหงอคงมันบวกอันเนี้ยพลังโจมตีเป็นยังไง
ไปจะได้รู้ว่าต่อให้
ขนาดซื้อหงอคงยังไม่หมดพลังโจมตีก็แรงแล้ว
อ่ะเอาไอ้ตัวนี้ไม่ได้บวก damage อันนี้ไม่ได้บวก damage เอา buff มันทับไปกับเดโลน เราแค่เอาไปยืนเท่ๆเพราะกูไม่รู้จะเอาตัวที่อะไรไป เอาไปไม่ก็ตายอันนี้จำไว้นะ buff มันทับกับเดโลนครับ ไม่รู้ดิโอ้โหทุกคนห่วยแตก
แต่ข้าชอบชุดฮาโลวีนนะเว้ย
อ่ะอยากเห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจัดให้ นี่คือยังไม่มีเอ็นแบ็กโรดยิงก็ตายหาแล้ว
เฮ้ย
เออเจ็บแม่งไม่ตายหากูก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
ชุดชุดที่มาใหม่ชุดอะไรเท่สุด
ได้รับค่าความเสียหายเพิ่มอีก
ฮะชุดอะไรเท่สุดข้าว่าเดโล
ใช่เดโล เดโลกับเจฟอะ
ตบเออมอนมึงตีไปดิ มอนมึงตีข้างหนึ่งกูตีข้างหนึ่ง
มอน อ่ะมอนอยากดูใช่ไหมอ่ะดู
มอนมานี่มอนมานี่
เอาตัวค่าความเสียหายออกไปเอาไอรีนอยู่
มอนมานี่มอนมานี่
ยัง
มอนมอนตีตรงนี้นะ
ยังแรงอ่ะยังแรง
มอนตีตรงไอเนี่ยเออตรงนั้นแหละตีคนละข้าง
เอาไอรีนอยู่
ไม่
เอาเดโลออก
โอ้โหลุงจะให้เอาอะไรตัวทำ damage แบบนี้กดไปไวเนี่ย
โอเค
ไม่ใครอยากใครอยากเห็น
เอาไอ้มีไอ้เก่าโคตรเหลือโง่
ลองไป
ตีไปเรื่อยๆนะ
ยังไม่ตายอ่ะ เนี่ยในแรกหน้าแม่งโอ้โหเอามาทำเหี้ยวะบัฟกระทับ
โอเค
แต่ก็อย่างนั้นก็ถือว่าแรง
เดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อน
ก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ กี่โมงแล้วโอ้โห
กี่โมง
เที่ยงสามหก
ว่าเวลาไวจัง
ช่าง ไม่สนใจก็ขอให้เล่นไหมครับเอาเพื่อเอ็นเต็มแป๊บเดียวครับก็ดีใจ แดน
ฮะ
เออข้าเคยเชื่อมต่อรหัสอันนี้ไอแดนวะ
ไปรับมันดีแดน
รหัส what the fuck
เอออันจริงรหัส
กูพิมพ์ไม่เป็น กูไม่เก่งภาษาอังกฤษนี่ใช่ไหม
W W อะไรเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยมัน
W H A T
ไม่ใช่
หกห้าห้าหกห้าห้านั่นนั่นรหัสกูไม่เอ้ยไวไฟกูไม่ใช่เหรอ
มึงเปิดเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เปิดวะคือมันเป็นล็อกเลยไง เล่นเราเล่นของใคร
มัน
ทำไม
แดน
เอ้ยทางนี้
แดนใส่ให้หน่อย
ตีตรงไป
อ่ะ เฮ้ย บักบักบัก
เออ
ของเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจบตั้งนานนี่คือไม่สังเกตเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนทีมเลยเปลี่ยนทีมไม่ไม่ไม่ข้าข้าจัดไว้แล้วข้าจัดไว้แล้ว
นี่ก็จะนี่เอาจับไว้ก่อน
แม่งเอ้ย
จัดไว้แล้วจัดไว้ให้แล้วแค่แค่ต้องเปลี่ยนทีมเฉย
จบไวมากเพราะเครื่องมันลื่น
ๆจบอืมประมาณสามนาทีจบอ่ะ
ตีต่อไปนะ
สามนาทีหรือมันสามสิบวิหรือสามนาที
ไม่ไม่ไม่อะไรวะแบบรวมแล้วเอ้ยสองนาทีสองนาทีสองนาที
รวมคือนี่อะไร
คือแบบรวมว่าอะไรวะเล่นประมาณกี่นาทีไงต่อแบบ ฟาร์มครั้ง
ต่อ ไม่เชื่อมต่อใช่ไหม ถ้าถ้าไม่เสียใจแค่มีที่ชาร์จแบตสำรอง
ให้กูมั่ง
เฮ้ยแบตเหลือสิบสองเนี่ย
ทำไมเวลแม่งไม่ยอมเข้าตัวกูอะ
ทำไมอ่ะเราตีหินแล้วเว้ย หรือว่าเวลตัน
มันเป็นที่ชาร์จแบตที่เยี่ยมมากนะ ตั้งจูหลู เรียนจีนจบเดี๋ยวเรียนจีนจบปุ๊บเดี๋ยวกูก็ต้องอันนี้อีกละ
เฮ้ย เอา
อะไรที่น่าเบื่อมาก
โอ้ เฮ้ย
อะไร
อะไรวะน่ะเอามันมาหล่นลงมา ทางกูคืออะไร เออมันติบเอ้ยเป็นไรเปล่า
และเอ็กแลกยังไงไหมหมอน เออเล่นไหมครับหมอนก็ไม่ค่อยแหลกก็จะแหลกหน่อย
มอนไปไหนเออมอนมึงมึงตีข้างกูด้วยเดี๋ยวกูจะไปดูว่าโอ้โหโคตร โอ้โห
ไปดูไอโฟให้หน่อย
ได้ได้ได้
อยู่ที่นั่นกูอยู่ไหนกูก็ไม่รู้
มันเองอยู่แถวบ้านพวกเราอะแต่แค่คนละบ้าน
กูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
เย้วิ่งวนครับ
เฮ้ยเจอเหล็กเหล็กอ่ะเกีย
เออตีไปตีไปตีไป
ดินที่แท้แม่งคือดิน
คุยเถอะ
กูต้องไปทำนี่ละ
เช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเช้าจะมืดวะ ฮะ จะเช้าจะมืด
อยู่ไหนกันเนี่ย
เออจะเช้าจะเช้าโอเค
อยู่ไหนกัน
เดี๋ยวกูไปหา เดี๋ยวกูไปหาแป๊บนึง
กูวิ่งวนเล่นเลยเนี่ย
โยโย เออชนไม่น่าขึ้นเลย โอ้แป๊บนึงกูอยู่อีกเกาะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกูไปหามึง
ปิดโหมดไว้ป่ะเนี่ย
อ่ะอ่ะมามาโอ้ไม่รอด
เองปิดโหมดหรือเปิดโหมดไว้เนี่ย
ปิดปิดปิด กูกูโดนระบาดแดกเหี้ย เกือบตาย
นี่กูโดดเป็นกบเพราะเราพวกมึงเลย
มึงเดินหาดิ เฮ้ย อยู่ที่เดิมดีกว่า
เฮ้ยเจอทอสอยู่ข้างบนว่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละไปตรงฮอส
ไม่ต้องมาแล้ว ไปเจอชื่อแล้วไม่ต้องมาแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
กูเห็นแล้วเจอทอสกูก็รู้แล้วเนี่ยอ้าวเฮียตกมาข้างล่าง
ใครใคร
กูจะตกมาข้างล่าง
กูก็ตกเหมือนกัน
โอ้ย
ไอ้ไปขึ้นยากจ้า
โอเคแบตเหลือห้า
ยินดีด้วยเพื่อน
แบตมึงหมดคือกูเลิก
จะเล่นกับโฟเอฟโฟต่อไหม
กูจะไปซื้อน้ำกินละ
อุ้ยอุ้ยเวลบักเว้ยโฟ
กูจะ เอาจะ
โฟโฟดูเวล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 โฟ
ไปแล้วนะ
ไปไหน
กลับ
ไปไหนมันไปละ
ไปโค้งห้องดีกว่า
เวลเวล
เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวกลับ
เออ
ไปละเราจะเล่นด้วยแต่ขี้เกียจ
น่ะโอ้อะ
โฟทำร้ายจิตใจไอ้แดน
โอเยแล้วทิ้งอ่ะ
ไอ้แดน ไอ้แดนคิดอะไรไหมเนี่ย
โอเยแล้วทิ้งอ่ะ
ทำไมกูทำไมกูเอาของอะไรไม่ได้เลยวะ
ของมึงเต็มมากลองดูดิ
ไม่เต็มนะเว้ยยังว่างอยู่หลายช่องสิบกว่าช่องเนี่ย
รอช่องไหนช่องสาม
ช่องห้ามั้ง
ช่องห้า ช่องห้าเลยเหรอ
โอเคหลุดเว้ย หรือหรือเองออกวะ
กูยังไม่ได้ออกเลย
อ๋อเฮ้ยแมปหายวะ แมปหาย
แต่ไฟก็ไม่ได้ปิดนะเจ๊
ว่ามันเป็นที่ไฟฟ้าแน่ เอ๊ะไม่ไม่
เจอใช่ไหม หรือว่ามึงเลิกละเลิกกันแล้ว
อืมจะเลิกแล้ว เลิกแล้ว
โอเค
สองห้าเปอร์เซ็นต์
พอ
มันบั๊กเข้าสามคนว่ะ
หรือว่ามีคนเล่นอยู่
หายแล้ว
โฟงออก เคเลิก พอแล้วจ้ะ ตัวจะถึงอยู่ไหนว่า พอผมอ๋อบอบอกเข้ามาเออมอนมอนเดี๋ยวกูดูชื่อก่อนมึงอยู่ตรงไหน เดี๋ยวกูดูชื่อมึงก่อนนะ มันนึงเดี๋ยวกูหาชื่อมึงก่อน
ทางออกตรงไหนวะเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวมึงออก อ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงกูดูทางเชื่อมต่อก่อนจะได้รู้ว่า เชื่อมมาตรงไหนตรงนี้ปะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมเราเข้าไปลึกแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง มึงอยู่ในไหนวะ ในนี้อะ เฮ้ยได้ไง เจอแล้วกูเจอแล้วบังอยู่ ดีนะมีซีอยู่ไอ้สัตว์
ทำไม
ไม่งั้นมันจะอ่านเป็นฟักยูจริงๆอ่ะค่ะ โป๊ะ จิบหายละ
ทำไม
ทิ้งอะไรดีวะ ทรายไม่ได้
มึงจะทิ้งกูเหรอ
ไม่ทิ้งมึงหรอก ออกจะรักมึง
เออ
ต้อง เจ้ากูเกือบแล้ว โป๊ะแตก โป๊ะแตก บอลอยู่ไหน เฮ้ยมอนมอนมอนอยู่ไหนวะอู้ เฮ้ยมอนมอน เดี๋ยวข้าตีลงไปมอนอยู่ตรงนั้นแหละ โหเราเข้า โคตรลึก โอเคโอเค แล้วนี่นะ เดี๋ยวกูลงไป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  นี่นี่ ไปไหนวะน่ะทำไมมันลึกจังนะ เอ้ยจะเอ้ยโอ้โห มอน อ่ะเอาลงมาทำอะไรอ่ะ ลงมาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีเอ้ยเอ้ยอุ้ยห้ามปะวะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันดีกว่าห้ามไอ้ห่าเอ้ย
มา ลงมาทำไม โอ้มันตีขนาดนี้เลยเหรอ
ดีขนาดไหน
เฮ้ยมึงไปไหนอะเนี่ย อุ้ยมอนมึงตีสุดยอดมาก มึงตีเหรอ
เอ้ย
โคตรไกลไม่ต้องแล้วพอ ใครก็ถึงบ้านเราแล้วมึงจะไปไกลอะไรขนาดนั้น มอนเดี๋ยวกูจะขังมึงนะถ้ามึงไม่ขึ้นมา
เอ้ยกำลังจะขึ้นอยู่เนี่ย
จะขังมึงนะ
มันไม่มีไฟเนี่ย แป๊บนึงดิ
ไปเลย เดี๋ยวขึ้นมา นี่ โอเค ไม่ก็ทำเสร็จแล้วดีนะทำเสร็จแล้ว
อะไรนะ
เขาบอกว่าเขียนโจทย์ไงเขาบอกให้เสร็จ ส่งวันนี้ตอนเย็น อ่ะดีที่เสร็จ ผมก็กลับมาถึงบ้านสักทีเนี่ยพอบอ เดี๋ยวเราจะทำไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวกู พอแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดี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 